สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอพาทุกคนไปเที่ยวไปทำบุญที่วัดป่าดงหนองตาล ตั้งอยู่ที่ตำบลกุสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีของเรานี่เองนะคะสำหรับใครที่เคารพนับถือพญานาค บอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้ค่ะ มาถึงวัดแล้วจอดรถให้เรียบร้อยนะคะ จุดแรกที่จะพาไปก็คือ ไปไหว้พระบนพระอุโบสถค่ะ ข้างบนนะคะ มีวัตถุโบราณมากมายเลยค่ะ พวกหม้อไหของใช้พระพุทธรูปนะคะ ที่ชาวบ้านขุดพบ ซึ่งมีอายุราวประมาณ 300 ถึง 450 ปีนะคะ ไหว้พระเสร็จเราก็สามารถที่จะเดินชมได้เลยค่ะ ที่หน้าโบสถ์จะมีระฆังและฆ้องใหญ่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เดินกันต่อแค่นิดเดียวเองค่ะ ก็จะเจอองค์หลวงพ่อเกศแก้วนาคาธิบดี เห็นไหมคะ เห็นถึงความงดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ของท่านเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างนะคะ เราจะต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเคารพสถานที่ด้วยค่ะ ถ้าสังเกตดูนะคะ จะเห็นว่ารอบๆองค์พระจะเป็นศิลาแลงค่ะ แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นแล้วก็ชัดเจนเลยนะคะ ที่เราเห็นชัดเลยก็คือ
ตากฝนก็บ่ยั่นนะคะ
มีบ่อน้ำรอบๆด้วยค่ะ จะเห็นว่าบ่อน้ำนะคะจะมีสีใสสีฟ้าเขียวมรกตงดงามมาก
ด้วยแรงศรัทธา
ชาวบ้านที่นี่บอกว่าบ่อน้ำแห่งนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งมีอายุมาแล้ว 1,000 ปี ชาวบ้านที่นี่เชื่อว่าบ่อน้ำแห่งนี้เป็นทางขึ้นลงของพญานาคด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปต่อที่จุดต่อไปนะคะ ขอชมความงามของที่นี่อีกสักรอบค่ะ วันนี้เราโชคดีมากเลยนะคะ ที่แดดไม่ร้อน เรามาพร้อมกับฝนที่โปรยปลายชุ่มฉ่ำเลยล่ะค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ มีที่ให้เราได้ทำบุญตักบาตรเหรียญด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ได้ไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปต่อจุดต่อไปกันเลยค่ะ ตรงนี้คือเจดีย์สี่ขุนตาลค่ะ เป็นเจดีย์เก่าแล้วก็ค้นพบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้เป็นที่แรกเลยค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อนี้ ทางวัดอนุญาตให้ประชาชนที่มากราบไหว้ สามารถที่จะตักกลับบ้านได้เพื่อเป็นมงคลค่ะ บริเวณที่แห่งนี้ทำให้เรารู้สึกถึงความขลัง จนทำให้ขนลุกเลยทีเดียวค่ะ มันก็เลยอดไม่ได้นะคะ ที่จะตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ขึ้นมาลูบที่หัวเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้านหน่อยค่ะ